บทสวดปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ อิทะภิกขเวอริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกังโยนิโสมนสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมะสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอัสสติ อิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปะปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเทวนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชลามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชลามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะเตวะ อเสสะวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโท เพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโท เพราะความดับไปแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปะนิโรธา สลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโท เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสา นิลุชันติ เพราะความดับไปแห่งชาตินั้นแล ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะนิโรโทโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้